ผมรับรู้มาตลอดตั้งแต่เด็กว่าหม่าม้าจะเป็นห่วงผมมากกว่าพี่ชาย เป็นเพราะว่าเด็กๆผมก็ เป็นเด็กที่ซนแล้วก็ไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือติดเล่นน่ะ ติดเล่นเราก็จะไม่ค่อยฟังหม่าม้าเท่าไหร่
นี่ก็คือช่วงตอบแทนบุญคุณนะครับ
แต่ว่า หม่าม้าเนี่ยเป็นแรงผลักดันหลักๆในชีวิตผม
แทนคนที่เคยให้อาหารตลอดนะครับไม่ยอมให้
มาตลอด
มาเป็นไงบ้าง นี่
เขาจะคอย support ผมสนับสนุนลูกๆโดยที่แบบ ผมเชื่อว่าเขาคอยเชียร์ผมอยู่ตลอด
มามี FC นะ โหดูปากแดงแล้วเนาะ
ถ้าไม่มีหม่าม้าเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้
สุขสันต์วันเกิดน้องมาร์ชวันนี้มาร์ชดีใจมาก
จนถึงทุกวันนี้ด้วยต่อให้เขาไม่อยู่แล้วอะ ผมก็เชื่อว่าเขารอดูแล้วก็รอเชียร์ความสำเร็จของผมอยู่ตลอด
ขอให้น้องมาร์ชเป็นเด็กที่ดี แล้วก็ การงานรุ่งโรจน์แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคนนะคะ
มาม่าเขาเป็นคนพลังบวกมาก ต่อให้เขาตอนเป็นมะเร็งนะเขาก็หวังดีกับคนรอบข้างเสมอ แล้วพอ วันที่เขาไม่อยู่อะ แบบ ความดีที่เขาทำมันยังอยู่จริงๆนะแบบทุกวันนี้ผ่านไปแบบ3 ปี 4 ปีอะ มันก็ยังมีคนมาพูดมา แชร์ให้ผมฟังว่าแบบมาม่าเคยทำอะไรให้เขาอะไรเงี้ยมันแบบ มาม่าแม่งเท่มากเลยว่ะ แล้วก็ เราอยากจะเป็นแบบคนคนนี้ เด็กๆผมก็ เป็นเด็กที่ ซนนะซนแล้วก็ไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ คือรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่สนุกเลยสิ่งที่อินมาตลอดตั้งแต่ จำความได้คือฟุตบอล ดูมาตั้งแต่ช่วงอนุบาล3 ป.1 อะไรเงี้ยแล้วก็คือทุกอย่างจะเริ่มแบบผูกพัน กับฟุตบอลตลอดทั้งการเตะบอลดูบอลเชียร์ฟุตบอลอะไรเงี้ยก็เริ่มตั้งแต่อนุบาล3เลยครับ จริงๆคนที่จะค่อนข้างแบบใกล้ชิดผมคือมาม้าแต่เขาจะค่อนข้างแบบไม่ค่อยสนับสนุนอย่างอื่นนอกจากการเรียนคือหมายถึงว่าโอ้ยอย่าเล่นเกมให้มันมากเลยอย่าดูบอลให้มันมากเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบอยากให้เรียนหนังสือไว้ก่อนแต่ว่าเราจะไม่เหมือนพี่ชายพี่ชายเขาจะแบบค่อนข้างตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งมาม้าแต่ว่าตัวผมเองจะแบบติดเล่นอะติดเล่นเราก็จะไม่ค่อยฟังมาม้าเท่าไหร่ ผมรับรู้มาตลอดตั้งแต่เด็กว่า หม่าม้าจะเป็นห่วงผมมากกว่าพี่ชายเป็นเพราะว่าความชอบหรือสิ่งที่เราทำเนี่ย มันสนใจในแบบที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับการเรียนเท่าไหร่แล้วเราก็จะแบบ จะไปโฟกัสตอนแบบอาทิตย์สุดท้ายอะไรเงี้ยที่เวลามันบีบ ก็จะไปอ่านหนังสือทวนตำราแล้วมันก็ผ่านไปได้ทุกครั้ง ช่วงม.3 ครับเริ่มมีโมเดลลิ่งมาติดต่อจำได้ว่าก็คือตอนได้งานโฆษณาชิ้นแรก ตอนประมาณม.4 ม.4 ม.5 อะไรเงี้ย ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้โฆษณาชิ้นนั้นผมประมาณ หน้าตัวที่30เต็มไปด้วยคราบน้ำตาแล้วก็ การร้องไห้ที่ไม่ได้ร้องไห้ผิดหวังว่าไม่ได้นะไม่อยากไป มันเขินอะแล้วเราก็ไม่ได้มีพื้นฐานการแสดง แล้วยิ่งพอเป็นโฆษณาแบบ acting มันจะยากกว่าปกติคือมันต้องแบบ เล่นใหญ่แบบหูอร่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ได้ถนัดอะแล้วก็ ฝังใจให้ตอนเด็กแล้วด้วย casting ครั้งแรกในชีวิตคือแฟนฉันตอนป.4 แล้วก็ป.4 ถึงม.4 เราไม่เคย cast อะไรอีกเลยเพราะเราแบบฝังใจกับการ casting แฟนฉันมากเพราะว่าอายมาก เราเขินอะเราเป็นเด็กผู้ชายแบบเรียนชายล้วนมา จนแบบมันก็ฝังใจมาแล้วแบบไป cast แต่ละทีก็ไม่ได้ เจอคนที่เขาเล่นดีกว่ามากๆเลยบางทีเขาก็จับไป cast พร้อมเด็กคนอื่น3คนอะไรเงี้ย เราก็แบบเราสู้เขาไม่ได้เลยอะรู้สึกเป็นเหมือนแบบหางแถวไม่รู้ว่าหม่าม้าจะแบบพาเรามาทำไมผมอะ แปลกใจเหมือนกันนะครับคือปกติอะ หม่าม้าเขาจะให้โฟกัสเรื่องการเรียนมากเลยแต่ผมไม่รู้ว่าหม่าม้าเขาเห็นอะไรในตัวผมแล้วก็เชื่อว่า เราจะไปทางนี้ได้อะ ถ้ามองตอนนี้มันก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเหมือนกันนะถ้าไม่มีหม่าม้าเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้ พอได้โฆษณาชิ้นแรกไม่นานนะครับมันก็ขึ้นม.6 แล้วมันเป็นช่วงแบบสำคัญแหละเพราะว่าหม่าม้าเองเหมือนแบบปลูกฝังเรามาตั้งเด็กว่าแบบการสอบเข้ามหาลัยมันเป็นโค้งที่สำคัญมากแล้วพอม.6 เราเปลี่ยนจริงนะเรารู้สึกว่า เวลานี้มันมาถึงแล้วเราต้อง ตั้งใจแล้วก็พยายามแบบ สุดๆอ่ะ ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะจริงจังเรื่องการเรียนได้เท่าตอนช่วงม.6 แล้วนะแล้วก็บอกกับมาม่าว่าแบบงั้นพวกงาน casting อะไรเราหยุดหมดเลยนะเราแบบขอไม่เอาเลย แล้วก็มาโฟกัสกับการ admission ก่อน แล้วก็จำได้เลยว่าพอสอบ โอเน็ตวันสุดท้ายเสร็จอะ วันรุ่งขึ้นอะก็ไป cast หนังของพี่มะเดี่ยวเลย การ cast วันนั้นอะทำให้ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลยมันเป็น timing ที่แบบ อะไรจะพอดีขนาดไม่รู้แบบต้องให้เครดิตพี่มะเดี่ยวเลยครับคือเขารู้ว่าเราแบบใหม่มากเขาก็จับผมไปแบบ ไปซ้อม เราก็ซ้อมมันจนแบบ ตัวละครมันอยู่ใน ในร่างกายเราอะไรเงี้ยจำได้เลยว่าแบบ พอผมไปกองถ่ายที่เชียงใหม่ผมไม่ตื่นเต้นอะไรเลยแล้วผมแบบไม่ต้องถือบท สักแผ่นเดียวเพราะทุกอย่างมันอยู่ ใน ร่างกายในความคิดในกระดูกสันหลังในหัวใจในอะไรเราเป็นตัวละครหมดแล้ววันนั้นน่ะผมไม่รู้ว่าพี่มะเดี่ยวเห็นอะไรในตัวผมแต่ว่า อยากจะขอบคุณ ว่าแบบที่เชื่อในตัวผมแล้วก็ให้โอกาสผมกับการที่เด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยทำงาน ในภาพยนตร์เลยแล้วเขาเชื่อในตัวเราที่แบบ หยิบยื่นบทนั้นให้กับเราบทเนนะครับก็อยากจะขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสแล้วก็ พี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ผมรักการแสดงถึงทุกวันนี้ครับ ฮอร์โมนมันเหมือนเป็นแบบ เป็น team player อะมันเหมือนทีมฟุตบอลทีมเลยที่ทุกคนเชื่อใจกันมาก ไว้ใจกันมาก support กัน ผิดหวังก็ผิดหวังด้วยกันโดนด่าก็โดนด่าด้วยกัน มันผูกพันกันแล้วแบบเราไปเป็นทีมอะคนนึงล้มเราไม่มีทางปล่อยนะเราจะดึงเขาขึ้นมา แล้วเราจะไม่มีใครวิ่งนำใครเราจะวิ่งไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับจำได้เลยอันเนี้ย แปลกใจมากคือมันจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปหนึ่งที่เขาให้แต่ละคนน่ะสุ่มไพ่มาคนละใบ กิจกรรมนั้นได้แต่มองตา กัน ห้ามพูดกันห้ามส่งภาษามืออะไรกันด้วยกันเลยแต่ให้แต่ละคนเนี่ยยืนเรียง แล้วให้เปิดไพ่ออกมาแต่เขาจะขอให้เรียงจากน้อยไปมากแล้วรู้ป่ะ10 กว่าใบนั้นน่ะ มันเรียงถูกต้องหมดเลยอ่ะ โหแล้วแบบ เราขนลุกไปหมดเลยตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าทุกคนมันซิงค์มาถึงจุดที่ โหนี่พูดแล้วแบบคิดถึงวันนั้นเลยแบบ มันซิงค์มาถึงจุดที่มันแค่ไม่ต้องคุยกันมันมองตามันรู้เข้าใจกันหมดเลยอะ ตัวละครภูเป็นตัวละครหนึ่งที่ให้อะไรกับชีวิตผมแล้วก็เส้นทางการแสดงผม เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นจุดใหญ่เนาะที่มันเปลี่ยนชีวิตผมด้วยครับ
ถ้ามองไปถึงตัวละครภูวันนี้คิดว่าเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แบบไหนคะ
เขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขนะ สังคมทุกวันนี้มันเปิดรับกับความคิดเขา กับสิ่งที่เขาเป็นมากขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าเขาจะมีความสุขมาก กับณวันนั้นที่ ในตอนที่ฮอร์โมนฉายนะครับสังคมประเทศเรายังไม่ได้เปิดรับเรื่อง ความคิดที่ภูเป็นแบบเท่าทุกวันเนี้ยจำได้เลยเขาบอกว่าเขาแบบ เขาพูดกับแม่เขาว่าแบบเขาเป็นไส้เดือนหรอ แสดงว่าแบบ ใจเขา มันบอบช้ำอะกับที่เขารู้สึกว่าเขาแปลกแยกออกมาจากสังคมแต่ว่า ผมว่าวันนี้เขาใจแฮปปี้ เราเริ่มมองว่า เราจริงจังแล้วก็หลงรักการแสดงจริงๆแล้วเรามองว่ามันคืออาชีพของเราได้แล้วผมสนุกในการที่จะ ได้เป็นตัวละครตัวนั้นตัวนี้มันเป็นเพราะว่าตัวละครมันคือมนุษย์เนี่ยแหละครับมนุษย์แต่ละคนมันก็มีความ นึกคิดมีการเติบโตที่มันแตกต่างกัน แล้วทุกครั้งที่เราแบบได้เป็นตัวละคร เราจะได้เรียนรู้ระบบความคิดของอีกคนคนหนึ่งซึ่งมันกลายเป็นว่าผมเข้าใจ มนุษย์ใน รูปแบบต่างๆมากขึ้น ตอนเวลาเราเจอเรื่องผิดหวังอะไรแรงๆในชีวิตอย่างตอนแบบ หม่าม้าผมเสียอะไรเงี้ยมันเป็นการสูญเสียที่แบบ ยากมากๆแล้ว ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันยากที่จะรับมือที่สุดในชีวิตแหละ แต่ถ้าไม่มีคนรอบข้างที่ดีนะแล้วแบบเขาคอยพยุงผมขึ้นมานะคือถ้าไม่มีพวกเขานี่ ผมกลับมาไม่ได้แบบเนี้ย ผมมาไม่เข้าใจว่า งานศพอะ เราจะจัด ทำไม มันคือความแบบ เศร้าอะแล้วเราจะมานั่งดู ศพกันทำไม ส่วนหนึ่งอะเขาจัดให้ เพื่อเป็นเกียรติแล้วก็อะไรกับคนที่เสียไปใช่ไหมครับแต่ผมว่าอีกส่วนหนึ่งคือ เขาจัดมาให้สำหรับคนที่ยังอยู่ ตอนผมจัดงานมาผมแบบ คือ วันแรกผมแบบแย่มากเลยตอนแบบที่เคลื่อนย้ายศพไปที่วัดอะไรเงี้ยแต่ว่า พองานวันที่1ผ่านไปวันที่2แบบคนมันมาแบบ หลายร้อยอ่ะมันส่งพลังมาให้เราโอ้โหมันสุดท้ายแบบ มันแข็งแรงขึ้นจริงๆนะแข็งแรงขึ้นแบบอยากจะขอบคุณพวกเขาทุกๆคนเลยที่แบบ เสียสละเวลามาวันนั้นมาเจอผมอะไรเงี้ย
นี่ก็คือช่วงตอบแทนบุญคุณนะครับ
หม่าม้าเนี่ยเป็นแรงผลักดันหลักๆในชีวิตผมตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
มาเป็นไงบ้าง นี่
เขาจะคอย support ผมสนับสนุนลูกๆโดยที่แบบ ผมเชื่อว่าเขาคอยเชียร์ผมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบ สอบแข่งคณิตศาสตร์แข่งกีฬาแข่งวิ่ง หรือการทำงานอะไรเงี้ยเขาเป็นแรงผลักดันผมจนถึงทุกวันนี้ด้วยต่อให้เขาไม่อยู่แล้วอะ ผมก็เชื่อว่าเขารอดูแล้วก็รอเชียร์ความสำเร็จของผมอยู่ตลอด เขาอยากให้ผม สำเร็จแหละแล้วก็อยากให้ผมสุขภาพดีแล้วก็ได้อยู่กับคนรอบๆข้างที่ ที่ดีอ่ะ ผมว่ามันคือบทเรียนสุดท้ายที่หม่าม้าเขาฝากไว้กับผมอ่ะคือหม่าม้าเขาเป็นคนพลังบวกมากแบบ เขาคิดดีกับคนอื่น ต่อให้เขาตอนเป็นมะเร็งนะเขาก็แบบ หวังดีกับคนรอบข้างเสมอ
น้องมาร์ทเมทัศน์
อะไร
ป้าผมปิดพุงก่อน
ตอนเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะเขายังเป็นคนแบบไปจัดการให้ เพื่อนพี่ชายผมผ่าตัดหัวใจ ไปโรงพยาบาลไปจัดการให้ทั้งที่เขาแบบรู้ว่าร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงมากอะไรเงี้ยคือ เขาใช้ชีวิตด้วยความหวังดีแล้วก็ ให้คนอื่นมาเสมอ แล้วพอ วันที่เขาไม่อยู่อ่ะ แบบ ความดีที่เขาทำมันยังอยู่จริงๆนะแบบทุกวันนี้ผ่านไปแบบ3 ปี 4 ปีอ่ะ มันก็ยังมีคนมาพูดมา แชร์ให้ผมฟังว่าแบบมาม่าเคยทำอะไรให้เขาอะไรเงี้ยมันแบบ มาม่าแม่งเท่มากเลยว่ะแล้วก็ เราอยากจะเป็นแบบคนคนนี้ ช่วงนี้ผมทำออฟฟิศเป็น production ใช่ไหมครับมีนาคมซึ่งก็มี น้องๆในออฟฟิศประมาณแบบเกือบ10ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเราแค่รู้สึกว่า เราก็เห็นว่ามีนาคมเนี้ยมันมี potential แล้วก็เชื่อในตัวน้องๆที่เขาเริ่มต้นกันมาที่มันจะเติบโตไปข้างหน้าได้ เราก็อยากจะ เห็นน้องๆกลุ่มนี้ ที่เติบโตมากับเราเนี่ยอยากให้เขาเติบโตไปพร้อมองค์กรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบกรับองค์กรของเราเนี่ยให้ไปข้างหน้าได้ ในแบบที่โตทันเขาอะ เป้าหมายใหญ่ในชีวิตเหรอเอาจริงๆแบบ เรา มีชีวิตที่มันแบบลงตัวและมีความสุขอะทุกวันนี้ผม happy นะทั้งงานทั้งเพื่อนๆการใช้ชีวิตทุกๆอย่างทุกวันนี้มันลงตัวอยู่แล้วเราใช้ชีวิตด้วยความสนุกอะ แบบสนุกกับการทำงาน แล้ววันนี้เรานัดกับเพื่อนเราก็สนุกกับเพื่อน ไม่ไปอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเยอะเกินผมเคยไปอยู่กับเรื่องงานเยอะเกินงานเราก็ดีจริงนะแบบมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะแต่ว่าเรื่องอื่นมันหายไปอะไรเงี้ยเวลาให้เพื่อนน้อยไปเวลาให้ครอบครัวน้อยไปสุขภาพเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเงี้ยมันทุกวันนี้มันเหมือนแบบมันกำลังกลมกล่อมอะ ผมไม่รู้ความกำลังดีเนี่ยมันจะอาจจะอยู่กับผมได้นานแค่ไหนแต่ว่า ผมกำลัง happy กับมันอยู่แต่ถ้าวันหนึ่งมันมีเรื่องที่มันแบบ สะดุดไป ตกล่อง ผมก็จะรู้สึกแบบ เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งอยู่ดีนะแบบ ก็ดูให้เราได้แก้ปัญหาดีเว้ยแล้วผมก็เชื่อว่าไอการแก้ปัญหาเนี้ยเดี๋ยวมันจะให้อะไรเราสักอย่างแน่นอน เด็กๆอ่ะเราจะเป็นคนที่รู้สึกว่า พอมีปัญหาเราจะเริ่มแบบวิ่งหนีแล้วเหมือนป๊าป๊าเดินมาด่าเรื่องเนี้ยเราวิ่งหนีเลยนั่นคือการ แก้ปัญหาเราคือการหนีปัญหา แต่สุดท้ายแบบ พอเราได้ทำงานโตขึ้นมามากขึ้นอ่ะ เรารู้สึกว่ามีปัญหา มันคือเรื่องที่ถูกต้องเลยนะเพราะปัญหามันเกิดขึ้นอยู่แล้วปัญหามันเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหานั้นอีก คือผมเชื่อในความรู้สึกที่อยากทำของผมมากเลยผมไม่รู้ว่าคืออะไร มันเรียกว่าแบบ สัญชาตญาณเหรอในการแบบวันนี้เราอยากทำเราทำงานตรงนี้เฮ้ยแต่ว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยว่ะผมไม่เคยมองข้ามมันนั่นแหละ เราต้องหาสล็อตไปออกกำลังกายแล้ว เอ้ยเพื่อนกลุ่มนี้เราไม่ค่อยได้เจอเลยเนาะ เราก็ต้องหาสล็อตไปเจอหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ไม่ทิ้งความรู้สึกตัวเองครับที่ผ่านมามันแบบพอมีความรู้สึกของตัวเองแบบนี้ขึ้นมาในใจเรามองข้ามมันไปอะว่าเฮ้ยทำงานก่อนดิ เรา จริงจังกับงานก่อนดิอะไรเงี้ยแต่พอเนี้ยมันมีอะไรแวบขึ้นมาเราไม่ทิ้งมันเพราะว่าความรู้สึกเรามันจริงสุดแล้วมันเกิดขึ้นมาเราต้องดูแลมันอย่ามองข้ามมัน ครับมันเป็นเรื่องเล่าเลยเรื่องเล่าที่มันแบบเป็นตำนาน ในมหาวิทยาลัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นตำนานที่ เชื่อว่าคนไทย แทบจะทุกคนแหละเคยได้ยินเรื่องเล่านี้มา ใน3มหาลัยที่เราเลือกมา เรียบเรียงเป็นภาพยนตร์เรื่องเทอม3เอามาร้อยเรียงกันใน3รสชาติผ่าน4ผู้กำกับ วานในเรื่องผมชื่อวานนะครับเป็นคนที่แบบคิดอะไรก็อยากจะพูดออกมา แล้วผมก็เป็นคนเชื่อแบบนั้นว่า คิดอะไรเนี่ยเราต้องพูดเราต้องแสดงออกไม่งั้นน่ะ คนอื่นเขาเดาใจเราไม่ได้เลยคือบางทีในการทำงานอะไรเงี้ย แบบเราคิดอะไรอยู่อะแต่เราไม่พูดออกมา ผู้ร่วมงานไม่รู้จริงๆนะ หรือแบบมีน้องๆในออฟฟิศผมก็จะพยายามบอกเขาตลอดว่าแบบ มีอะไรก็ต้องพูดไม่งั้นเราไม่รู้ซึ่งวานเป็นอย่างนั้นเป็นข้อดีของเขาที่เรารู้สึกว่าเรามีอะไรเหมือนเขาแต่ว่า มันก็จะมีความแตกต่างอยู่วานจะมีความ energy แบบ เป็นเด็กปีหนึ่ง มีความผงผางกว่า คิดอะไรก็แสดงออกมาเลย
เป็นไรมึงเนี่ยทำหน้ากับเห็นผี
สิ่งที่วาฬไปเจอเนี่ยคือเขาไปเจอแบบ สารที่มันล่องหนเรื่องที่ผมเล่นสารล่องหนคือผีที่ เรามองไม่เห็นอะ แต่เราอยากเจอเขานะเพื่อที่ได้แก้ไขอะไรบางอย่างมันก็กลายเป็นแบบเหมือนกลับเรื่องกันอะแล้วเรื่องราวที่มันสนุกคือ ใน part ผมอะ ผมเรียนคณะศิลปกรรมแล้วมัน จัดคืนฮาโลวีน แล้วทุกคนเนี่ยก็แต่งตัวเป็นธีมงานเนี่ยแต่งตัวผีมาร่วมงานฮาโลวีน แต่เราเนี่ย ก็ดันเจอผีในคืนฮาโลวีนที่ทุกคนแต่งตัวเป็นผีเราเลยแยกไม่ออกว่าใครเป็นผีใครเป็นคน
มึงเปิดทำไมเนี่ย
ก็เปิดให้พี่นางรำสามคนนั้นไง
ยังไงฝากด้วยนะครับภาพยนตร์เทอม3นะครับเข้าทุกโรงภาพยนตร์นะครับในวันที่30พฤษภาคมนี้นะครับเป็นตำนานสยองขวัญเกี่ยวกับเรื่องเล่าในมหาลัยที่เราเอามาเรียบเรียงกันแล้วพอจากเรื่องเล่าเนี่ยมันกลายมาเป็นภาพยนตร์น่ะ มันมีความน่ากลัว มีความหลอนแล้วก็จะให้คนดูได้ซึมซับแบบ3เรื่องเนี่ยมันเป็น3รสชาติเลยยังไงก็ อยากให้ไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ครับ